ไม่ต้องรอให้ใครมาแฉหรอกอยากรู้แหละถามมา
มดดำพิธีกรแซบยืนหนึ่งฝีปากกล้าแต่ใจดีวันเกิดอายุครบ 46 ปีมาหมาดๆเพื่อนสนิทอย่างหนุ่มกรรชัยก็จัดหนักให้ของขวัญวันเกิดสุดช่ำทำเอาเจ้าของวันเกิดยิ้มแก้มแตกเลยจ้าแถมหอมแก้มฟอดใหญ่ไปหนึ่งที
ใช่นะใช่โอ้ขอบคุณ ขอบคุณหนุ่มขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่หนุ่มขอบคุณมากๆนะคะ
เรียกได้ว่าทั้งสองต่างเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเสมอมาใครได้เห็นเป็นต้องบอกน่ารักกันจริงๆจังหวะนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักแล้วสำหรับมดดำคชาภาพิธีกรแนวหน้าตัวท็อปของไทยมดดำเกิดมาในครอบครัวนักการเมืองโดยมีคุณพ่อคือคุณสุชาติตันเจริญมดดำมีลักษณะเด่นที่พูดจาฉาฉานตรงไปตรงมาแบบชัดเจน
คุณนั่งอ่านคอมเมนต์กว่าจะได้ออกมาหนึ่งข่าวในการที่จะเล่าในแต่ละวันนะฉันเสพเยอะมาก
หน้าที่การงานของมดดำก็เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงและประสบความสำเร็จมากที่สุดคือการเป็นพิธีกรรายการแฉจุดเด่นที่มดดำมีความสนิทสนมกับคนในวงการหลายๆคนจึงทำให้เขาสามารถทำหน้าที่พิธีกรและสามารถเล่าข่าวออกมาได้อย่างมีความสนุกสนานถึงพริกถึงขิงทำให้ผู้ชมได้อรรถรสและอินไปกับการนำเสนอของรายการนั่นเองหรือแม้กระทั่งเวลาที่มดดำไปออกรายการไหนเราก็มักจะรู้สึกเพลิดเพลินไปกับสไตล์การเล่าที่เห็นภาพของมดดำขึ้นมาอย่างชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องความรักที่มดดำเคยมาเล่าว่าเคยรักใครสักคนที่สุดในชีวิตรักชนิดที่ว่าเสียใจจนเสียศูนย์มาแล้วรักจนยอมเขาได้ทุกอย่าง
มันดูแลเราทุกอย่างแต่ทุกอย่างในการจบตอนหลังคือพี่ครับเงินอยู่ตรงไหนครับ
ยิ่งได้ฟังก็ยิ่งรู้สึกว่าถึงมดดำจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานแต่ในเรื่องความรักเขากับน่าเอ็นดูไปซะจริงๆไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่ปัจจุบันมดดำจะมุ่งหาเงินหาความสุขให้กับตัวเองโดยการเข้าบาร์โฮสเกือบทุกวันงานนี้มดดำก็เลยต้องสวมบทไลฟ์โค้ชเป็นกูรูสอนเหล่านักท่องราตรีกันหน่อยว่าหลงรักเด็กโฮสเป็น character
ฉันยังหมดค่าซื้อ drink ใน TikTok ไปเยอะเลยอย่างแรกมึงพร้อมจะสนุกไหมถ้ามึงสนุกมึงต้องตัดเส้นประสาทตรงนั้นออกไปให้ได้ถ้าคุณตัดไม่ทันคนที่ตายก็คือตัวคุณเอง
และ character อีกหนึ่งของมดดำก็คงจะเป็นเรื่องความสวยและรวยมากของเจ้าตัวนี้แหละค่ะที่มดดำเคยพาทุกคนไปพิสูจน์มาแล้วนั่นก็คือบ้านหรือคฤหาสน์ริมน้ำสุดหรูที่ใครเห็นแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นบุญตาสุดๆด้านชาวเน็ตก็แห่คอมเมนต์ว่านี่แหละผลของคนขยันและจิตใจดีผลนั้นก็มั่งมีแบบนี้แหละค่ะและเป็นที่พูดถึงกันอีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นห้องครัวที่บ้านของมดดำที่ใครได้เห็นก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเวอร์วังสุดๆอยากไปทานข้าวที่บ้านมดดำสักครั้งในชีวิตแถมยังรู้มาอีกว่าเงินเดือนเชฟที่บ้านของมดดำนั้นเกือบแสน
ก็ถึงว่าไงที่เขาบอกว่าคนชอบมากินข้าวบ้านมดดำบ้านมดดำมันก็มากินก็เขาอย่างเงี้ยแหละ
นี่สินะที่มาของคำว่าเกิดมาบนกองเงินกองทองของแท้ค่ะแต่เราจะได้เห็นว่าถึงแม้มดดำเขาจะรวยมากแค่ไหนเขาก็ไม่เคยเปรียบเทียบคนจนหรือคนรวยสักครั้งทำให้รู้ว่าเขาเป็นคนที่ทัศนคติดีมากและวางตัวดีมาเสมอจนกลายเป็นที่รักของทุกคนในวงการบันเทิงค่ะ